มื้อนี้เราสิมาตำมะกอกเด้อพี่น้อง ได้มะกอกกับผักกระเฉดมากับไส้กรอกมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวสิให้แม่ครัวตำพี่สาว
สวัสดีค่ะ
พี่สาวสิตำให้กิน เจ้าล่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกพี่ไม้ลงไป
พี่ไม้พี่พี่ลมพร ไม่ได้โปรโมทนะเนี่ย
มะกอกก็สิประมาณนี้พี่น้อง
แต่ของชอบ
เอาก็เอาผ่านน้ำเย็นนิดหน่อย ใส่พริกแห้ง สูงจังโตก็ได้บ่เห็น เสร็จแล้วพี่น้อง ผักกระเฉดนะคะผักกระเฉดมีหนึ่งปลาพี่สาวไปตกปลาเมื่อวาน ปลาอีหยังเขาเอิ้นปลาอีหยัง
ปลา
สกอตปลาเกตตี้บ่
สเนปเปอร์
สแลปเปอร์บ่
คล้ายๆกับปลา
มาพี่น้องมานั่งกินน้ำกัน สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มากินข้าวคือเก่าแล้วพี่น้องมากินกับพี่สาวมื้อนี้พี่สาวเฮ็ดนมเส้นให้กินตามเคย
สวัสดีค่ะ
ตามสั่งนะคะ ตามสั่งมื้อนี้เราก็จะมีปลา นึ่งปลาด้วยส้มตำที่ไปซื้อมาเมื่อวาน
เมื่อวานนี่ไปตกปลาพี่น้องได้
เป็นมันหลาย
อันนี้
มา
อันนี้ผักเกษตรเด้อผักเกษตรบ้านเฮาเนี่ย
แซ่บๆโรยหน้าตำมะกอเพีย
โรยหนาขนมเส้น
<laughs> โรยหน้าน้ำเสียน
โรยหนาข้าวปุ้น
ซิมตำมะกอก่อน เสียอย่างเดียวมันเฉาเนาะ
อืมบ่เป็นสด พุ่นน่ะ
อืม อืม แซ่บ
โรยหนาข้าวปุ้น ประเทศนิวซีแลนด์ก็มีผักเกษตรเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็ได้กินว่าตาอยาก
ชิวๆ
ชิวๆตกปลา
เจ้าไหนกินไหม ข้าวมีไงตำก่อน อืม
แซ่บๆกินหนึ่งหนึ่งปลากระแซ่บนะ เอ็ด
อืม
สุดเอา
มะกอหวาน เหลืออยู่ห่อเดียวมั้งไปเอาเมื่อวาน
ปะกออัดฟิต ขายดีแล้วก็ได้เนาะ
เคยเห็นมาอยู่พี่น้องไปเที่ยวบ้าน เขาฝานฝานแล้วเขาตากแดด ตากแดดมาก็ได้ ย้อนเขาก็กินเขาก็แช่น้ำ
หน่อไม้ก็ตากแดดมา
อืม แต่ว่าสองปีเราไม่ได้กลับบ้านคิดฮอดบ้าน ไปบ่ได้พี่น้อง กลับง่ายบ่ วัคซีนบ้านเฮามีก็จริงเด้แต่ว่า นิวซีแลนด์นี่เขาสิสิบ่ปล่อยเข้ามาเที่ย
ได้กลับบ้านง่ายบ่บุ กินฮอดบ้านเฮากินฮอดอาหารบ้านเฮา
แต่ว่าอยู่นี่ก็ถือว่า เฮ็ดแบบบ้านเฮาก็ได้เนาะ
แต่มันมีร้านไทยอยู่
อืมมีร้านไทย
เฮาก็กินเฮ็ดอาหารกินคือกับบ้านเฮาล่ะ แต่มันก็บ่
แต่ว่าดีบ่ดีบ้านเฮาบ่ได้กินดีส่ำนี้แหม สมัยนี้ปลาบ้านเฮาก็หายาก อู้ ยังไงสิกินได้นี่
คือโลภมากแต่เอาใส่ตั้งหลายหัว
หิวเสียหิวมาก บ่แม่นโลภเด้อมันหิว ช่วงที่หิวเฮ็ดหยังก็อยาก มันท่านกินข้าวเช้าเนาะอันนี้เที่ยงแล้ว ออกกะมาเมื่อคืน เที่ยงคืนได้นอนตีสอง ตื่นเก้าโมงเช้า ดิ่งมานี่เลย ใช้เวลาเดินทางมาหาพี่สาวครึ่งชั่วโมง เพราะว่าอยู่คนละเมือง มื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตก
ฝนตกเลยบ่ได้ทำงาน
อืม อ้าวบ่กินบ่ตำบักกวเด้อ
กิน
หมดนี่จากเด้อ
กินเลย
เคลียร์พริกออกก่อน
เอาหยังไปฝากพ่อใหญ่ฟิวดีกว่า เอาซื้อแอปเปิลมาถุงหนึ่งเลย
อืม เอาของหวาน
อืม น้ำยาขนมเส้น ใส่เลือดไก่พร้อม มีหอดเลือดไก่ขาย แซ่บ
ไว้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นได้อเว้าเล่น <laughs> โอ้ย กินยังดีมาที่นี่ สารพัดกับนะครับ
อ่า
เอาอย่าง เอาอย่างต่อข้าวเหนียว
เดี๋ยวกินน้ำก่อน <laughs>
กินเพื่อแล้วพี่น้องเด้อกินเพื่อกินปลาเพื่อ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาอันปลาตัวนี้ เขาติดของเขาติด
บ่
อืม
นี่มันทั้งเนาะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นบดไหวเนาะ มันดึกมันแลนแห้งอ่ะ ดึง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 มาที่นี่ เอิ่นตาโสมาดึง ยังค่อยได้ขึ้น
ก็แม่นตัวไปดึงเขาไว้ในตัวเฮ็ดจังได๋อะ
ว้ายดึงบ่ไหว
ปลาเขาไว้นี่แห้งๆนะ เพราะมันดึงจนเจ็บซี่โครงเนาะ
มือแรกที่ไปจนเจ็บซี่โครงอ่ะ แต่บ่รู้จังหวะนะ
ม่วนดี ผู้ใดสิผู้ใดเคยตกปลาจะรู้รสชาติ
อืม
ว่ามันถ้าเราได้ปลาใหญ่นะ สนุกมาก
อู้ปลานี่หนักตึงๆเนาะหมุนหมุนหมุน จนว่าบ่อยากขึ้น เขาชวนกลับบ้าน เอาอีกจักเทียก่อน
เอาเขายังคุณบ่
น้อยพี่ก็ได้
เริ่มเดี๋ยวจะกินนมเส้นละ แซ่บตำคอเดี๋ยว อืม
สอนเข้าไปเลย
บ่สดบ่
อืม
อืมแซ่บตำคอ ต้องอยากน้ำเส้นพี่น้องเอ้ย
เออ ลาบไก่อยู่ในเว็บน่ะ
บ่
เอามาพร้อมเอามา ลาบจ้องไว้ให้ตัวด้วยน่ะ
ไม่กินไหว ก็เบาๆตอน
ลืมมันลืม เรียบไว้ลาบจะมือวานน่ะ
ลาบไก่พี่น้องลาบไก่เหนียว
ซิมเบิ่งนะ
มาข้าวเหนียวจะปั้นขึ้นมา
นี่เด้
โอ้ อืม มันอยู่น้ำกันอ้วนแท้ อืมอืมแซ่บ
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บแซ่บ
อันนี้บอกฟักแมวยอดฟักแมวบ้านเฮา โอ้ได้กินเลย
เป็นหน่วยเต็มอยู่
เดี๋ยว
อืม
เสียดายจังหน่อยหนาหนาวเนาะฟอดลงเนาะ
บ่แน่
ไม่จะมา
บ่แน่อาจจะรอด แต่ว่าของหมู่ ของหมู่มีแล้วเด้เฮาเอามาฝากตัวอยู่ตัว
นั่นหน่วยนึงน่ะ
อืม
แต่ว่าเขาว่าบ่แซ่บคือหยอดมัน หยอดมันแซ่บกว่า
ปีหน้าเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ ก็กินยอดมันไปเรื่อยมันสิมีช่วงแตกออกมา แต่ว่าเอาหน่วยมันต่ำก็ได้เด้
อืม
เอาหน่วยมันต่ำสิออกมาคือมะกอก
เสียดายตำกว่าโยนบ่
อืมแซ่บ อืม กรอบ มะกอกกรอบอีหลี
หัวปลานี่ก็แซ่บๆพี่น้อง พุ่นน่ะ ปลูกยามใดก็ได้ยามนั้นโอ้ปลานี่ก็ได้
เอา เอาอีกจะคำก่อน
กินไปเรื่อยๆจะฟ้าวนำเลยไหม
อืมอร่อย จังได๋สิกินเหลือนี่
สี่ลง
สี่หัวพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาใส่คักใส่เนี่ย
โอ้โห จะเหลือไหมเนี่ย กินหมดนี่ก็ ห่างไว้คือยังงูเหลี่ยมเนาะ กินตุนไว้ อยู่ผู้เดียวอั่น
บ่ใครได้เฮ็ดกิน
เฮ็ดกิน บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเฮ็ดกินบ่เป็นนำล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่มันเฮ็ดเนาะอยู่ผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวก็บ่แซ่บ
ตอนนี้จักวันบ่มันหังเฮ็ดกิน
เฮ็ดแล้ว
ตลอดตลอด
อืม
อ้าวบัดทีเนี้ย
นมเส้นก็แซ่บแบบนี้เนี่ยเอา
ตาเหมือนสิบ่ขึ้นแล้วเด้อบัดทีนี้
ง่วงนอนบ่
อืม บ่ง่วง
เว้าแบบนี้เฝ้ากินเฝ้าให้เอาหนีบ่เนี่ย
แม่น <laughs> บ่แม่น
เฝ้ากินเฝ้ากลับบ้านเด้อจินอน เพิ่นเฮ็ดงานสวนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานสวน เฮ็ดงานเมื่อย
มันจะได้หยุดนี่ล่ะ
จริงๆสวนองุ่นเนี่ย เป็นงานที่ลำบากและบ่ได้สบายเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ต่างแดนนี่ เขาสั่งให้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ด เอาเงินเมียบ้านเฮาเนาะ
ลำบาก ตัวสิได้เงินเขาเนาะ
อยู่บ้านเฮาก็ลำบากกันนะแถมบ่ได้เงิน
เดี๋ยวนี้แฮงโอ้โควิดโอ้โควิดระบาดคักแท้ ซุ่มนั่นจังได๋สิได้
อยู่บ้านเฮา
อื้อ ขอนแก่น ลำปาง ยี่สิบเหรอ แบบมันมาแบบใหม่ สายพันธุ์แบบ ใหม่อีก
บ่ได้ตัวบัตรบ่ได้กลับบ้านง่ายดอกตัว
โอ้ย คิดฮอดบ้าน
อดเอาเฒ่าแล้ว
ยังแต่สิเฒ่าไปหนา โอ้
คิดซะว่าอยู่กรุงเทพ อยู่บ้านเฮาก็ อยู่เมืองไทยก็อยู่กรุงเทพคือเก่าล่ะ หมดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
กินให้มันเบิด หืม ดูหัวปลาแล้วประเทศ
อืม
เอาผักเกษตรอะห้อยใส่ แกะผักเกษตรใส่
โอ้ยอยู่ โอ้ยเฮาว่าแล้วเฮาลืมหยัง
ลืมหยัง ลืมหยัง
เฮาลืมผักบุ้งมาให้
ผักบุ้งกินน่ะ
อืมก่อนออกจากบ้านคิดอยู่
ซื้อ ซื้อน้ำเขาติ
คิดร้านไทยเพิ่นให้มา คิดอยู่
เอาใส่ตู้ไปหันก่อน
ลืมหยังลืมหยัง
ของเขามีอยู่กำหนึ่งเขาซื้อมาจากร้าน ร้านอะไร ร้านคุณกิ่ง ร้านคุณกิ่งเปิดใหม่เห็นบ่ อยู่ข้างธนาคาร
เปิดแข่งกันมาติ
หมู่เฮาเขาในเมืองไปทุกร้าน ร้านดุม ของของหวาน
เส้นว่าสิบ่หมดเกลี้ยงตับแซ่บหลาย
อันนี้หนึ่งปลากันยัง
ตำมะกอ ตำมะกอก็เหลือนิดหน่อย
อื้อเอี่ย กินของหวานต่อปะทีนี้
ชีวิตต่างแดนกันจังซี่พี่น้องมื้อใดมื้อว่างก็มาหาพี่สาว มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ละเนาะถ้าถูกใจก็ให้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ